อะไรนะ
มีบุญบั้งไฟส่งอาร์มชุติมาไปหรือเปล่า
ตอนต้นน่ะไม่ได้ให้มิเชลไปรู้ไหม
เป็นอาร์ม
อาร์มชุติมา
ว่าแล้ว
อาร์มติดอะไรครับบอส
อาร์มติดอะไรครับ
อาร์มติดอะไร
ก็ติดไมค์ก็ดีแล้วไง ถ่ายไปแล้ว ก็มันจะดูไฮโซนิดนึง ไมค์ชาวบ้านเขาเนี่ยมันมีคุณค่า เราต้องจะให้อาร์มไป
ทำไมติดอะไรอาร์มติดอะไรครับบอส
ติดอะไรบอส
อาอาร์มติดตรงไม่รู้ว่าขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ แกถามแกถามว่าแล้วถ้าไปโปแลนด์เนี่ยขึ้นเครื่องที่ไหนบอส เออไปดอนเมืองว่าบอก low cost บินไม่ถึงแก งั้นแกอย่าไปเลยแต่งงกันใหญ่
มีพีเอ็มเขาอาจจะขับไปโปแลนด์เองก็ได้บอก
แกจะให้ขึ้น low cost ไปไปโปแลนด์
แต่เขามีบ้านมีรถนะ
ไปยัง เออเขาว่ารวยเงียบ
เสียใจ
ไหมครับบอสไม่ได้ไป